ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยจังหวัดเพชรบูรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายกฤษ คงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 273 ชุดไปมอบผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ 8 อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนโดยมีนายชาคิน อินอิ่มวรปาดนายอำเภอหล่มสักกล่าวรายงานพร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทหารตำรวจนายอำเภอในพื้นที่ประสบวาตภัยหัวหน้าส่วนราชการผู้ประสบวาตภัยเข้าร่วมณหอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์วาตภัยฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม 2565 ส่งผลให้ในพื้นที่ 8 อำเภอประกอบด้วยอำเภอหล่มสักอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่อำเภอหล่มเก่าอำเภอบึงสามพันอำเภอชนแดนอำเภอวังโป่งและอำเภอวิเชียรบุรีมีบ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน 273 ครัวเรือนโดยจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินวาตภัยเพื่อให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนตามอำนาจหน้าที่ต่อไปมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นเพื่อดำเนินงานด้านการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยทั่วประเทศได้ทรงวางรากฐานการดำเนินงานของมูลนิธิไว้และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานอย่างแน่วแน่ที่จะสืบสานรักษาต่อยอดในการดำเนินงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบสาธารณภัยเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
จะขอสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อร่วมกันพัฒนาและสร้างสรรค์สังคมไทย ให้มีความเจริญ
แถวที่2ครับ ชุดที่2ประกอบไปด้วยผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่1รองผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในสมบูรณ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายกเหล่ากาชาด จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหัวหน้า สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหล่มสัก ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเพชรบูรณ์และท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบถุงพระราชทานแถวที่3แถวที่4ประกอบไปด้วย ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่1รองผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุดที่3ผมขออนุญาตแถวที่5และแถวที่6นะครับ ชุดที่3แถวที่5และแถวที่6 ในขณะนี้แถวที่3ที่4นะครับก็เป็นผู้บัญชาการและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนแถวที่5และที่6ของเพชรบูรณ์โดยท่านกฤษ คงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด